วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายตื่นเต้นเร้าใจ จากผลงานของสยุมภู ทศพล แผนลับ แหกค่ายนรก เมื่ออยู่ในห้องขัง พวกเราวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องนี้อย่างเงียบๆ เจ้าลีซงมันจะหนีรอดหรือเปล่าวะ เสียงเจ้าสิงห์บุญมาพูดเบาๆออกมาจากแคร่ริมด้านในสุด ทุกคนเงียบ ในที่สุดจ่าทวีกลางมณีก็กล่าวทำลายความเงียบขึ้นมาอีกครั้ง ไอ้หน้าปลุมันบอกว่าไม่เกิน3 วัน ก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าคำพูดของมันจะมีประกาศสิทธิ์แค่ไหน ก็ถ้าครบ3 วันแล้วพวกมันยังจับไอ้ลีซงไม่ได้ล่ะ พลกามาพูดสอดขึ้นมา ก็ต้องคอยดูอีก7 วัน ถ้าหากเจ้าลีซงหายไปโดยไม่มีวี่แวว นับจากนี้ไปอีก10 วันอั๊วคิดว่าไอ้ลีซงมันพอจะมีทาง จ่าทวีกลางมณีเล่นสำนวนขึ้นมาอีก ผมกับสันนั่งสบตากันเงียบๆผมเห็นเขาแสดงความสนใจอะไรมากนัก หลังจากพวกเราเลิกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของไอ้ลีซงแล้วหันไปพูดคุยกันเรื่องอื่นๆผมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้จ่าทวีกลางมณีพร้อมกับสะกิดถามจ่าทวีเบาๆถ้าลีซงไปรอดจ่าไม่ลองดูบ้างเหรอ จ่าทวีกลางมณีหันมามองหน้าผมก่อนตอบเสียงเครียดๆไอ้ลีซงจะไปรอดหรือไม่รอด ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะลอง จ่าคิดเหมือนผมแต่โอกาสเราหายากเหลือเกินผู้คุมมันไม่ยอมเผลอในขณะที่คุมพวกเราทำงานหรอก กลางคืนมืดนะในห้องขังก็ไม่มีแสงไฟเราพอจะมีทางไม่ใช่เหรอ ผมออกความเห็น คราวนี้จ่าทวีนิ่งคิดก่อนถามผมคุณจะออกจากห้องขังวิธีไหนดำดินออกไปจ่า ผมพูดเป็นในๆก่อนล้มตัวตะแคงนอนหันหลังให้เขาโดยไม่พูดอะไรออกมาอีก วันรุ่งขึ้นพวกเรายังคงถูกคุมตัวไปทำงานตามปกติ ตลอดทั้งวันที่พวกเรากำลังทำงานอยู่นั้นความคิดของทุกคนวนเวียนอยู่กับเจ้าลีส่งเชลยศึกชาวแมวคนนั้น แน่ละทุกคนภาวนาเอาใจช่วยให้เขาไปตลอดรอดฝั่ง ซึ่งถ้าเขาไปได้ก็ย่อมจะมีประโยชน์อย่างมหันต์สำหรับพวกเราทุกคน อย่างน้อยก็เป็นผลทางด้านกำลังใจ และอีกประการหนึ่งก็คือที่ซ่อนพรางของค่ายเชลยศึกแห่งนี้ก็จะต้องเป็นที่เปิดเผยให้ ซี ไอ เอ รู้ และเมื่อถึงเวลานั้นกำลังพลส่วนหลังของพวกมันจะต้องถูกบดขยี้ด้วย B-52 ของฝ่ายเราในทันทีทันใด ถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะต้องตายด้วยอำนาจระเบิดจากเครื่องบินของฝ่ายเราเอง แต่ทุกคนก็ไม่มีใครเสียดายชีวิตเมื่อได้แลกกับการพินาศชิบหายของพวกมัน วันนั้นทั้งวันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจวบจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นในตอนบ่ายในขณะที่เรากำลังใช้อีเตอร์เจาะลงไปบนแผ่นหินอันแข็งแกร่งของภูเขาหินลูกนั้น ก็รับคำสั่งให้เลิกทำงานพร้อมกับเดินแถวกลับเข้าค่ายกักกันอย่างกระทันหัน ทุกคนสงสัยแต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เมื่อเข้ามาถึงค่ายเก็บเครื่องมือทำงานเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ถูกต้อนให้ไปรวมแถวในลานกว้าง ซึ่งมีเฉลยลาวและแมวรวมแถวอยู่ก่อนแล้ว ยังไม่มีใครเดาออกว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น วูบหนึ่งแห่งความคิดผมนึกถึงเจ้าลีส่งขึ้นมาทันที ก่อนที่ผมจะหันไปพูดอะไรกับใครไอ้หน้าปรุก็ก้าวออกมายืนเบื้องหน้าแถวมันแสยะยิ้มออกมาอย่างสะใจและประกาศออกมาด้วยเสียงเฉียบขาดดุดันพวกท่านคงจะแปลกใจที่เรียกประชุมอย่างกระทันหัน โดยยังไม่ทันจะถึงเวลาเลิกงานเหมือนอย่างเคย ทั้งนี้เนื่องจากข้างค่ายกักกันมีสิ่งหนึ่งที่ให้พวกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์กับสายตาเพื่อพิสูจน์คำพูดของเรา เมื่อพูดจบเขาก็หันไปให้สัญญากับเจ้าหน้าที่ให้นำสิ่งหนึ่งออกมา ร่างอันแหลกยับเยินของเจ้าลีส่งถูกลากด้วยเชือกออกมากองอยู่เบื้องหน้าเฉลยศึก เลือดที่เปลือะอยู่ตามเสื้อผ้าที่ขาดกระรุ่งกระริ่งแห้งเกลือกกลั่งมองดูน่าสังเวชยิ่งนัก ผมขบกรามแน่นพยายามข่มจิตใจที่พลุ่งพล่านอยู่ในอก ภาพอันไร้วิญญาณของเจ้าลีส่งเป็นภาพที่สามารถสะกดให้เลือดในกายของเราเย็นเฉียบโดยฉับพลัน ผมเหลือบตามองดูสีหน้าของเพื่อนเฉลยศึกแทบทุกคนระบายความเครียดแค้นออกมาทางดวงตาที่ขุ่นคลัก แน่นอนเหลือเกินจิตใจของแต่ละคนคงจะไม่แตกต่างอะไรกับผมนัก เสร็จสิ้นจากการรวมแถวพวกเราได้รับอนุญาตให้อาบน้ำกินข้าวก่อนเวลาและถูกต้อนเข้าไปในห้องขังตามเดิม เมื่อเข้าห้องขังต่างคนต่างก็เอนตัวลงนอนบนแคร่ด้วยความอ่อนเพลีย อีสัตว์นรกเอ้ย ใครคนหนึ่งระเบิดออกมาอย่างเต็มกลั้นผมถอนหายใจแล้วหันไปทางจ่าทวีกลางมณีที่นั่งเหยียดขาพิงผนังห้องอยู่ข้างๆจ่า รู้ความตั้งใจหรือยัง จ่าใจเพชรหัวเราะเหี้ยมเหี้ยม <laughs> มันยิ่งทำให้ผมอยากจะลองมากขึ้นเพื่อนฝูง จ่าทวีหยุดคิดนิดนึงแล้วกระซิบตอบ คุณมีแผนหรือยังผมนิ่งคิดด้วยความลังเลก่อนตอบเขากลับไปว่า ผมมีช่องทางออกจากห้องขังนี้ได้ในตอนกลางคืน อุปสรรคมีอยู่ว่าเราจะรับความร่วมมือจากพวกเราได้แค่ไหน ผมเชื่อว่าอีกหลายคนคงจะไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าหากพวกเราส่วนหนึ่งหนีออกไปได้ พวกที่เหลือก็จะถูกสอบสวนอย่างหนัก และอาจมีโทษในการช่วยปกปิดรู้เห็นเป็นใจกับพวกเรา แน่นอนเหลือเกินว่าในจำนวน22คนของพวกเรานี่มีไม่ถึงครึ่งที่จะกล้าหลบหนีไปกับเรา จ่าทวีกลางมณีพยักหน้าช้าๆอย่างคล้อยตามความคิดเห็นของผม แล้วออกความคิดขึ้นมาอีกครั้งเราลองอย่างเสียงดูว่าแต่หากเราหนีไปจะมีกี่คนที่ร่วมมือกับเราด้วย ผมคิดว่าในสภาพเช่นนี้พวกเราคงจะไม่ฆ่ากันเองแน่ ต่อจากนั้นอีกไม่กี่วันผมก็ตัดสินใจเปิดเผยถึงแผนการของผมให้กับจ่าทวีกลางมณีเมื่อแน่ใจแล้วว่ามีพวกเราไม่ต่ำกว่า10คนที่เห็นพ้องและอยากจะร่วมมือในการแหกค่ายครั้งนี้ด้วยเฉลยศึกอีกหลายคนไม่กล้าตัดสินใจอะไรเนื่องจากไม่มั่นใจตนเอง แต่ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าถึงแม้จะรับความลำบากจากการที่ช่วยปกปิดเรื่องการกระทำของพวกเราก็จะไม่ขัดขวางใดๆทั้งสิ้น แผนการของผมเริ่มขึ้นภายในชั่วโมงของคืนที่หนาวเหน็บนั้น ภายในห้องขังตอนกลางคืนไม่มีแสงไฟเนื่องจากอยู่ในภาวะสงคราม ทหาร vietnam เหนือจำเป็นต้องพลางไฟเพื่อให้พ้นจากการตรวจการทางอากาศของฝ่ายเราและจากเหตุนี้มันก็ทำให้เป็นผลดีกับฝ่ายเราอย่างฟลุกที่สุด 21 นาฬิกาผ่านไปอย่างเชื่องช้าผมเริ่มสังเกตการตรวจตรารอบบริเวณของผู้คุม มักจะเดินตรวจเป็นช่วงๆและเป็นระยะสม่ำเสมอทุกๆ20 นาทียามจึงจะผ่านทางด้านที่ขังพวกเรา โดยถือตะเกียงรั้วสำหรับส่องทาง ดังนั้นก่อนที่พวกคุณจะผ่านมาถึงห้องขังของเรา เราก็จะสามารถมองเห็นแสงสว่างสาดมาถึงก่อน และในช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ผมจะมุดเข้าไปใต้แคร่ที่นอน ใช้เหล็กแหลมที่ผมแอบซุกซ่อนเอาไว้ในห้องขังขุดคุ้ยดินใต้แคร่นอนให้ลึกลงไปต่ำกว่าพื้นห้อง โดยมีพวกเราเฝ้าต้นทางอย่างระแวดระวัง ผมได้สมาชิกแหกค่ายเพิ่มขึ้นอีก2 คน คือนิเวศสงบแท้และพลกามา ทั้งสองผลัดกันกับผมลงไปใต้ที่นอนขุดคุ้ยดินกันด้วยความยากลำบากเนื่องจากต้องคอยเงี่ยหูฟังเสียงเดินของผู้คุมที่ผ่านมาอยู่ตลอดเวลา และการขุดคุ้ยในลักษณะที่นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นทำความทุลักทุเลให้กับพวกเราอย่างมากมาย จนกระทั่งถึงกลางดึกพวกผมจึงหยุดนอนพักผ่อนเพื่อถนอมกำลังเอาไว้ทำงานในเวลากลางวัน พวกเราใช้ไม้ไผ่ที่ระลอบเข้ามาสานเป็นแผ่นปิดหลุมเอาไว้และเอาดินโรยกลบส่วนดินที่เหลือพวกเราใช้วิธีเกลี่ยให้เรียบจนไม่มีพิรุธ จากการปฏิบัติเช่นนี้ไปคืนละเล็กละน้อยผมกลับประมาณดูว่าพวกเราจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1 เดือนจึงจะขุดหลุมดังกล่าวสำเร็จ ตามแผนของผมเราจะหลบหนีไปให้ได้ภายในเดือนกันยายนซึ่งเป็นต้นฤดูฝนที่ยาวนานของเมืองลาว เพราะสภาพเช่นนั้นเราพอจะหาผลหมากรากไม้ภายในป่าเพื่อประทังชีวิตอยู่ได้ ถึงแม้ว่าหน้าฝนจะชุกชุมไปด้วยทากที่ดูดเลือดได้อย่างเจ็บปวดนัก แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคที่พวกเรากังวลมากนัก เวลาผ่านไปอีกเกือบเดือน รูที่พวกเราขุดก็กว้างจนเกือบพอที่จะลอดออกไปได้อย่างสบายสบาย เช้าวันหนึ่งในตอนปลายเดือนสิงหาคมเมื่อเสียงนกหวีดดังเป็นสัญญาณปลุกพวกเราให้ตื่นอันเป็นกิจวัตรประจำวันที่น่าเบื่อหน่าย พวกเราก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน เมื่อตรงที่นอนที่สันเคยนอนอยู่เป็นประจำในขณะนี้ว่างเปล่าเหมือนโดนผีหลอก เขาพาตัวเองหายไปจากห้องขังเหมือนกับราวปาฏิหาริย์ ก็หายไปทางไหนไม่มีใครรู้ทุกคนงงงันไปหมด ผมรีบก้มลงสำรวจใต้ที่นอนอย่างเอะใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติ ร่องรอยที่พวกเรากลบเกลื่อนเอาไว้ยังคงเหมือนเดิม สันไม่ได้หลบหนีออกจากช่องนี้แน่ เขาออกไปทางไหนโดยวิธีใดไม่มีใครหาคำตอบได้ จวบจนกระทั่งผู้คุมเดินมาไขกุญแจประตูให้เราออกไปล่วงหน้าก่อนจะกลับมาเข้าแถวรอเรียกชื่อเป็นกิจวัตรก่อนออกไปทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับทุกๆวัน ไม่มีอะไรสอให้เห็นว่าพวกผู้คุมล่วงรู้การหายตัวของสันไปแต่อย่างใด เมื่อพวกผมล้างหน้าเสร็จเราก็ทยอยกันมารวมแถว แต่แล้วทุกคนก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความงงงัน สัน บุรุษลึกลับก้าวเท้ามารวมแถวด้วยท่าทางปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนประหลาดใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถามไม่มีใครเห็นว่าสันก้าวออกมาจากที่ใด แล้วทำไมเขาจึงไม่หลบหนีไปเสียในเมื่อเขาสามารถหลบออกไปจากห้องขังได้แล้วในตอนกลางคืน จวบจนเรียกชื่อเสร็จเราก็หยิบเครื่องไม้เครื่องมือเดินออกไปทำงานเหมือนดังเช่นทุกวัน ผมพยายามเดินเข้าไปใกล้สันและกระซิบถามเบาๆโดยไม่ได้หันหน้าไปมอง ออกไปทางไหนทำไมไม่ไปเลย สบม.เพื่อนฝูงผมลองเชิงมันดูเท่านั้นไม่มีอะไร สันหัวเราะแล้วกระซิบตอบเบาๆโอกาสที่ผมจะซักถามมีไม่มากนักเนื่องจากผู้คุมเดินเฉียดเข้ามาใกล้ๆผมจึงกะว่าจะซักถามรายละเอียดเกี่ยวกับสันในค่ำวันนี้ให้จงได้ ผมออกจากห้องขังทางช่องเล็กๆข้างบนที่ติดกับหลังคาโน่น ในขณะที่พูดสันก็ชี้มือขึ้นบนหลังคาที่ทะมึนครอบศีรษะพวกเราอยู่นั้น พวกเราต่างพากันแปลกใจไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ก็ในเมื่อช่องที่ติดอยู่กับหลังคานั้นเป็นช่องแคบๆมองดูไม่มีทางจะลอดออกไปได้เลย และยิ่งไปกว่านั้นการปีนป่ายตามฝาผนังไม้ไผ่ในท่ามกลางความเงียบสงัดของยามดึกมันจะต้องบังเกิดเป็นเสียงดังให้เห็นเป็นพิรุธอย่างแน่นอน ผู้คุมที่เดินอยู่ข้างนอกจะต้องได้ยินเสียงผิดสังเกตนี้อย่างแน่แน่ แต่ทุกคนก็ต้องเชื่อสันก็ในเมื่อช่องที่พวกเราทำไว้ใต้ที่นอนไม่ได้มีอะไรผิดปกติที่แสดงว่ามีใครคนหนึ่งคนใดลอดออกไปทางนั้น เมื่อคืนน่ะผมได้เล็ดลอดออกไปค้นหาคลังอาหารจนพบและได้ขโมยเครื่องกระป๋องจำนวนหนึ่งไปฝังดินไว้ที่ริมรั้วด้านในของค่าย และสามารถที่ใช้เป็นเสบียงได้อย่างพอเพียงสำหรับพวกเราไม่ต่ำกว่า10 คนในเวลา3 วัน สันเอ่ยขึ้นมาอย่างเอาการเอางานพร้อมกับลุกขึ้นมาร่วมวงปรึกษาหารือกับพวกผมด้วยท่าทางเอาจริงเอาจังแล้วกล่าวขึ้นอีก ผมค้นพบคลังอาวุธของพวกมันแล้วแต่ไม่สามารถเข้าไปขโมยได้ เนื่องจากกลัวจะเป็นพิรุธเมื่ออาวุธจำนวนหนึ่งของพวกมันหายไป เราจนกว่าจะถึงวันที่พวกเราพร้อมและจะหลบหนีผมจะแหกรั้วเข้าไปขนเขาออกมาเอง กำลังใจของผมดีขึ้นอย่างแปลกประหลาด แผนการและความคิดของสันไม่เลวจนเกินไปนัก จริงอย่างที่เขาพูดถ้าหากสันลอบขโมยอาวุธปืนออกมาซุกซ่อนเอาไว้ก่อน พวกมันจะต้องรู้ทันที และแล้วแผนการหลบหนีของพวกเราก็ต้องพังคลืนลงมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้ ในที่สุดพวกเราก็ได้กำหนดวันแหกค่ายขึ้นมาทันที พวกเราถือฤกษ์เอาในวันที่ 16 กันยายน อันเป็นระยะเริ่มแรกของข้างขึ้น จากระยะดังกล่าวในหัวค่ำความมืดจะถูกปกคลุมเป็นใจให้กับแผนการของเราเป็นอย่างดี และหลังจากค่อนคืนไปแล้วพระจันทร์จะค้างฟ้าย่อมสะดวกในการเดินป่าเป็นอย่างดีเช่นกัน เหลือเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์จะถึงกำหนดนัดหมาย ในตอนดึกของคืนวันหนึ่งในขณะที่ผมลืมตาโพลงอยู่ในความมืด ความรู้สึกนึกคิดกระเจิดกระเจิงไปอย่างไร้จุดหมาย แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องขังพอเห็นลางๆหลังจากผู้คุมเดินคล้อยหลังไปเล็กน้อยเงาดำของใครคนก็ผุดลุกขึ้นนั่งมองเห็นทึมๆผมเพ่งสายตามองสันบุรุษลึกลับนั่นเอง เขาลุกขึ้นนั่งอย่างเงียบเชียบและเคลื่อนตัวเข้าหาผนังทางด้านหัวนอนอย่างรวดเร็วและเงียบกริบ ผมไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าและการเคลื่อนไหวของเขาแม้แต่นิดเดียว เงาของสันวูบวาบขึ้นตรงคือเบื้องบน ชั่วไม่ถึงอึดใจเขาก็ผลุบหายไปจากช่องเล็กๆนั้น ผมนอนลืมตามองด้วยจิตใจที่เต้นระทึก สันเป็นบุคคลที่น่าพิศวง จากลักษณะภายนอกที่เรามองเห็น สันเป็นบุคคลที่เฉื่อยชาและเสื่องซึมการเคลื่อนไหวขาดความกระฉับกระเฉงแต่ที่ผมเห็นอยู่กับตาในคืนนี้ มันช่างขัดกับบุคลิกภายนอกของเขาอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ การปฏิบัติการรวดเร็วและเงียบกริบยิ่งไปกว่าตีนแมวมืออาชีพ ความคิดอย่างหนึ่งแวบเข้ามาในสมองหรือสันอาจจะเป็นคนของ CIA ที่ถูกส่งมาจากล่องแจ้งเพื่อช่วยเหลือเชลยศึกณค่ายกักกันแห่งนี้ก็ได้ ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาอย่างประหลาด อีก3 ชั่วโมงต่อมาก็ปรากฏเสียงแก๊กเบาๆดังขึ้นที่ช่องข้างบนเพราะว่ากับเงาดำวูบวาบของสัน ไต่เดี่ยลงมาจากช่องที่คับแคบนั้น เขาปีนลงมาล้มตัวนอนอย่างสุขารม ผมถอนหายใจอย่างโล่งอกพร้อมกับค่อยๆข่มเปลือกตาหลับลงเมื่อตอนใกล้รุ่ง สันปฏิบัติเช่นนี้อยู่หลายครั้งจนเสบียงอาหารมีมากพอสำหรับการเดินทางที่ใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์ ผมทักท้วงไม่ให้สันเสี่ยงออกไปอีกด้วยกลิ่งเกรงว่าหากพลาดถูกจับเสียก่อนแผนการของเราที่เตรียมเอาไว้เป็นแรมเดือนคงจะพังคลืนลงมาทันที สันตกลงใจหยุดปฏิบัติการชั่วคราวและแล้วในที่สุดวันตัดสินชะตาของพวกเราก็ได้มาถึง ประมาณใกล้ 22 นาฬิกาของคืนวันที่ 16 กันยายนพวกเราประมาณ 10 คนต่างก็อยู่ในสภาพที่พร้อมจะออกเดินทาง สันตกลงใจออกไปจากห้องขังเป็นคนแรก ออกไปตามช่องทางหลังคาข้างบนที่เคยออกเป็นประจำ เขาจะเป็นคนคอยให้อนัตสัญญาณในทันทีทันใดที่ยามเดินคล้อยหลังไป เสียงผิวปากเบาๆดังอยู่ด้านนอก พวกเรารื้อแผ่นฟากไม้ไผ่ที่ปิดช่องออกทันที ผมลอดตัวออกไปจากช่องเป็นคนแรกตามติดด้วยจ่าทวีกลางมณีนิเวศสงบแท้สิงห์บุญมาและพลกามาตามลำดับ ผมพาตัวเองหลุดออกมาจากห้องขังได้อย่างง่ายดายผมหมอบนิ่งอยู่พักหนึ่งพยายามเพ่งสายตาฝ่าความมืดไปยังโคนต้นไม้และก็ไม่ผิดหวังมองเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มของสันหมอบอยู่ที่นั่น ผมคลานด้วยข้อศอกเข้าไปหาสันเอื้อมมือมาจับแขนเสื้อผมแล้วกระซิบทางด้านตะวันตกห่างจากประตูค่ายประมาณ50 เมตร ผมจะคอยพวกคุณที่นั่นผมด้วยเสบียง เมื่อพวกเราออกมาหมดแล้วผมจะนำทางปีนกำแพงไม้ออกไป พอสันพูดจบเขาก็ฉากเว็บออกไปด้วยความเงียบเชียบเหมือนกับปีศาจ ผมนอนหมอบรอคนที่เหลือด้วยใจที่สั่นระริก มันเป็นช่วงเวลาที่เชื่องช้าในความรู้สึกของผมในขณะนั้น ในฉับพลันก่อนที่พวกเราจะมุดออกมาได้ครบคน เสียงนกหวีดก็ดังก้องขึ้นมาในความเงียบรอบด้านนั้นพร้อมกับเสียงปืนอาก้าดังระงมขึ้นหลายชุด ทิศทางของปืนก็คือด้านทิศตะวันตกบริเวณที่สันเคลื่อนที่เข้าไปพอดิบพอดี เสียงย่ำเท้าของผู้คุมดังอึกทึกคลึกโครมเสียงตะโกนกู่ของพวกมันดังเอะอะสับสนจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ผมใจหายวูบความรู้สึกก็บอกกับตัวเองว่าสันพลาดท่าเสียแล้ว พวกที่เหลืออยู่ในห้องชะงักงันพวกเราเริ่มลังเลตัดสินใจต่อปัญหาเฉพาะหน้าไม่ถูก แสงไฟฉายวูบวาบเข้ามาใกล้ทุกขณะจ่าทวีตัดสินใจสั่งให้พวกเราถอยหลังกลับเข้าห้องขังทันทีพวกมันรู้ตัวกันแล้วกลับเข้าไปในห้องขังก่อนที่มันจะมาถึง ทุกคนเปลี่ยนใจผลุบเข้าห้องขังตามเดิมต่างคนต่างก็เผ่นขึ้นที่นอนสงบนิ่งรอการมาของพวกมันด้วยใจระทึก ไม่กี่อึดใจพวกมันก็กลูกันเข้ามาในห้องขังแสงไฟฉายส่องวูบวาบอยู่รอบๆห้อง เสียงไขประตูห้องเสียงกระชากลูกเลื่อนดังเกลียวกราด ผู้คุมตะโกนเรียกพวกเราให้ลุกขึ้นอย่างเกลี้ยกล่อม พวกเราแกล้งงัวเงียลุกขึ้นอย่างไม่รู้ไม่ชี้ทั้งที่หัวใจแต่ละคนยังเต้นระทึกไม่ส่างซา ผู้คุมฉายไฟและเริ่มเช็คจำนวนเชลยศึกบักสันหายไปคนเดียว ผู้คุมคนหนึ่งพูดขึ้นแล้วหันมาตะคอกใส่หน้าพวกเราพวกมึงคนไหนอยากตายก็ออกมา ออกมาไอ้สัตว์ กูเปิดประตูให้มึงแล้ว พวกมึงคิดว่าบักสันจะไปรอดมันไม่มีทางหนีพ้นส้นตีนของพวกกูไปได้หรอกเว้ย มันพูดจบพร้อมกับกระแทกประตูดังโครมใหญ่ พวกเราล้มตัวลงนอนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเพื่อนร่วมตายที่กำลังหนีไปสู่อิสรภาพเบื้องหน้า นึกภาวนาขอให้คนจริงคนนั้นจงหนีทหารป่าของพวกมันได้อย่างตลอดรอดฝั่งด้วยเถิด จวบจนฟ้าสาง รุ่งอรุณของเมืองนรกได้คลืบคลานเข้ามาอีกครั้ง พวกเราถูกเรียกออกมารวมแถวเหมือนทุกๆวัน เชลยศึกทุกคนรวมทั้งลาวและแมวต่างก็พากันเงียบกริบทุกคนรู้ดีถึงเสียงเอะอะและเสียงปืนที่ดังขึ้นในตอนกลางคืน และต่างก็พากันคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไอ้หน้าปรุหัวหน้าค่ายจอมโหดก้าวเท้าออกมายืนอยู่ตรงหน้าแถวด้วยรอยยิ้มเยาะหยัน ขอแสดงความเสียใจต่อพวกคุณนะ ที่แผนการหลบหนีไม่สำเร็จแต่ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งสำหรับเพื่อนของคุณอีกคนหนึ่ง เขาเก่งมากผมขอชมเชย แต่เสียดายที่เขาไปไม่รอด มันพูดจบก็ออกคำสั่งให้เบิกตัวสันออกมาทันที สันถูกกระชากลากตัวออกมากลางลานเสื้อผ้าและร่างกายของเขาเปรอะเปื้อนโคลนขมุกขมอมใบหน้ามีเลือดแห้งเกลอะกรังแสดงถึงการถูกซ้อมอย่างสะบับสะบอมในขณะที่โดนจับ สันถูกมัดมือไพล่หลังที่คอมีสายไฟรัดเป็นห่วงและพ่วงต่อเป็นสายยาวสำหรับลากจูง สันสบตากับผมเพียงแวบเดียวแล้วก็ก้มหน้ามองดูพื้น เพียงแวบเดียวที่ผมมองเห็น ผมรู้สึกเย็นเยียบจับขั้วหัวใจ มันสะเทือนอารมณ์จนน้ำตาของผู้ชายเอ่อล้นออกมาคลอเบ้า แววตาที่ชาเย็นของสันซ่อนเอาไว้ซึ่งความผิดหวังและเจ็บปวด เสียงไอ้หน้าปลุดังขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบงัน เรารู้ดีว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ร่วมแผนการหลบหนีในครั้งนี้ มิฉะนั้นเพื่อนของคุณไม่สามารถขนเสบียงอาหารไปได้คนเดียวหมดแน่ๆ หากพวกคุณยอมรับสารภาพเราจะอภัยโทษให้ และจะไม่ถือเป็นการผิดกฎข้อบังคับใดๆทั้งสิ้น พวกเรายืนนิ่งเฉยไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้พวกคุณจะไม่ยอมรับ เราก็มีวิธีการของเราพอที่จะสอบถามเพื่อนๆของคุณคนนี้ได้ และเราก็มีความเสียใจที่จะต้องตัดอัตราอาหารของพวกคุณลงเหลือเพียงครึ่งเดียว ไอ้หน้าปลุพูดจบก็หันหลังกลับไปสั่งให้ผู้คุมนำสันไปผูกกับเสากลางลานด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดและเหี้ยมเกรียม ไอ้หน้าปลุเริ่มซักถามสันถึงแผนการและผู้ร่วมงาน ไม่มีเสียงตอบจากบุรุษใจเด็ดผู้นั้น และแล้วพวกมันก็ลงมือซ้อมสลับด้วยการป้อนคำถามอย่างเหี้ยมโหดทารุณ เสียงมือเสียงรองเท้าคอมแบทกระทบร่างของสันเสียดแทงเข้าไปในหัวใจของแต่ละคน ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงร้องหลุดออกมาจากปากของสันแม้แต่น้อย พวกเราต้องเบือนหน้าหนีจากเหตุการณ์เบื้องหน้าด้วยความสยดสยองใจ ใบหน้าของสันเละแดงฉานไปด้วยเลือดจนเหมือนกับไม่ใช่หน้าของมนุษย์ ในที่สุดเขาก็สลบคอพับคออ่อนคาเสาอยู่นั่นเอง